ผมขอพูดความรู้สึกในใจสัก 2-3 เรื่องนะครับ แล้วก็จะนำมาสู่ช่วงของการปราศัย ความรู้สึกในใจคือผมดีใจมากที่ในชีวิตหนึ่งได้ยืนอยู่ บนเวทีราชดำเนิน หลายคนถามผมว่าทำไมมาดึกๆดื่นๆผมบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเวลาไหน มันไม่สำคัญสำคัญว่าได้อยู่และได้เห็นได้มีส่วนร่วมกับประวัติศาสตร์หน้าที่สำคัญหน้านี้ และผมอยากจะเชิญชวน คนที่ ไม่เคยมา ไม่คิดจะมาและไม่อยากมาและหลายคนที่ตำหนิ ว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่ ผมเป็นคนหนึ่งที่พยายามแสวงหาสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าของชีวิตอยู่เสมอ ผมอยากจะใช้ชีวิตให้มีคุณค่า จุดเริ่มต้นของความคิดนี้มันเกิดจากการที่ผมเห็นความสูญเสียของคนในครอบครัวก็ดี คนที่ใกล้ตัวก็ดีว่า วันหนึ่งที่เราใช้ชีวิตของเราอย่างประมาทพลาดพลั้งไป กับกระแสสังคม กับการแสวงหาความสุข ที่เสพติดไปด้วยวัตถุนิยม หรือใด ๆ ก็แล้วแต่ ผมเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน เคยแสวงหาชื่อเสียง เงินทองวัตถุ แล้วผมก็พบว่ามันไม่ใช่ที่สุดของชีวิต และเมื่อผมยืนอยู่ตรงนี้ทุกวันทุกวัน แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดึกดื่น หลายคนบอกว่าเรตติ้งไม่ดี อาจจะไม่มีคนดูเลย หรือมีคนน้อยมากเมื่อเทียบกับเวลาอื่นๆ แต่อย่างที่ผมกราบเรียนว่าผมไม่ได้คิดอย่างนั้น ผมคิดว่าถ้าเวลาดึก เป็นช่วงเหมือนกับถ้าเปรียบเหมือนองค์พระคือด้านหลังของพระ เราก็จำเป็นจะต้องมี การปิดทองหลังพระบ้าง คือทำงานในตลอดเวลาหรือว่าช่วงเวลาที่ไม่มีใครคาดคิดถึง นั่นไม่สำคัญว่าตัวเราใหญ่แค่ไหน ตัวเราจะได้รับการยอมรับหรือมีบทบาทโดดเด่นแค่ไหน มันสำคัญว่าสิ่งที่เราทำภาระหน้าที่ความรู้สึกและสำนึกหรืออุดมคติของเรามันอยู่ตรงไหนต่างหาก แล้ววันนี้มันเป็นการต่อสู้ที่ชัดเจนแล้ว ว่าถ้าประเทศไม่มีพี่น้องประชาชนออกมาปกป้อง ไม่มีคนไทยที่มีหัวใจรักชาติที่อยู่ที่นี่ และอยู่ในที่ต่างๆ ที่จะต่อสู้ร่วมกันในนามของกปปส.ก็ดีคปท.ก็ดี หรือมวลมหาประชาชนใด ๆ ก็ดี ถ้าไม่มีการออกมาของพี่น้องมวลมหาประชาชน ตอนนี้คุณทักษิณอาจจะกลับบ้านแล้วก็ได้ ระบบนิติรัฐนิติธรรมของบ้านเมืองก็จะพังทลายอย่างไม่มีวันกู้กลับมาได้อีก จริงไหมครับพี่น้องครับ เขาก็จะกลับมาอย่างเท่ๆแล้วก็รู้สึกว่าช่างหัวมันต่อจากนี้ไปคดีความต่างๆการโกงการทุจริตคอร์รัปชันขอเพียงมีอำนาจเข้าไปเป็นรัฐบาลเข้าไปเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นสสจัดตั้งรัฐบาลยกมือโหวต จะเลวจะชั่วอย่างไร ได้ยกมือในสภาได้เสียงข้างมากแล้วก็ชนะทุกทีไม่ต้องสนใจอย่างอื่นนอกจากอำนาจของพวกตัวเองเป็นหลัก อันนี้คือหายนะที่เกือบจะเกิดขึ้นคือเกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ที่สุด เกิดขึ้นแล้วคือมีการยกมือให้กับกฎหมายที่มันเป็นการล้างผิดไปแล้วแต่ยังไม่ถึงที่สุดเพราะว่าพี่น้องออกมาต่อต้านซะก่อน แล้วมันก็พัฒนามาถึงจุดนี้ได้ นี่คือความภูมิใจของผมที่ได้มีส่วนร่วมที่มายืนหยัดอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องครับ ผมเองครับเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ชอบนอนดึกแล้วครับ แล้วผมมีภาระหลายอย่างผมต้องตื่นแต่เช้าไปส่งลูกไปเรียนหนังสือ ตั้งแต่6 โมง 7 โมง วันนี้ทั้งวันเนี่ยผมนอนแค่2 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวต่อจากนี้ก็คงจะคล้ายๆกันเพราะว่าผมจะกลับไปแล้วก็คงมีเวลาอยู่ไม่นานนัก แต่ผมคิดว่า ผมเองก็อยากจะมีเวลาเหมือนกับพี่น้องหลายๆคนที่คิด สบายๆว่า อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวอยู่คนที่ตัวเองรัก ก็สบายๆดี แต่ว่าถ้าเราคิดให้ใหญ่กว่านั้นคิดกว้างกว่านั้น ว่าถ้าทุกคนคิดแบบนี้แล้วไม่มีใครออกมาร่วมเลยอ่ะ ทุกคนคิดว่าตัวเองสบายดีกว่า มีคนลำบากแล้วมีคนต่อสู้แล้วไปเดินกันแล้ว เราอยู่เฉยๆบ้างก็ดี ไปเที่ยวดีกว่า หรือรำคาญพวกเรา จะทำอะไรจะทำกิจกรรมอะไรมันกระทบจะทำมาหากินไม่ราบรื่นไม่คล่องเนี่ย ถ้าทุกคนคิดกันแบบนี้ไม่มีใครออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย บ้านเมืองก็เสร็จเขาหมดนะครับ คนที่มีอำนาจและใช้อำนาจในทางความประพฤติในการชั่วร้ายเนี่ยก็ยิ่งได้ใจครับเพราะว่าจะถือว่า ไม่มีใครคิดอะไรอ่ะคนเห็นแก่ตัวกันหมด เอาความเห็นแก่ตัวเอาผลประโยชน์มาล่อ ก็หลงไหลเคลิบเคลิ้มกับเขาแต่นี่ไม่ใช่ครับ มีคนไทยจำนวนมากที่ตื่นตัวแล้วก็ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมจำนน ไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของ ความชั่วร้ายเหล่านั้น จึงต้องออกมาสู้กัน นี่คือความภูมิใจสูงสุดของผมในชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ ผมพูดเหมือนจะล่ำลาจากเวทีนี้ผมคิดว่าเวทีเราเนี่ย พัฒนามาถึงจุดที่กำลังจะสูงสุดแล้วอีกไม่กี่วันนี้ ถ้านับกันจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้วันอังคารแล้ววันพุธวันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ คืนวันอาทิตย์ก็รื้อเวทีแล้วเพราะเช้าวันจันทร์ต้องเตรียมไปเคลื่อนไป จุดต่างๆก็เหลือประมาณ 5-6 วันนั่นเองครับ พูดแล้วก็ใจหายเหมือนกันเพราะว่าต่อสู้มา60 กว่าวัน มันเหมือนกับว่าถ้าไม่มาเวทีนี้ชีวิตมันขาดอะไรไปอย่างยิ่งเลย บางวันเหนื่อย บางวัน ลุกแทบไม่ไหวนะครับ แต่คิดว่าต้อง มาอยู่มานั่งมาฟังมาคลุก ทำอะไรก็ได้อะได้มาอยู่ที่นี่ บางวันก็นอนหลับอยู่ข้างๆนี่แหละครับ ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกครับ แต่มันผูกพันครับพี่น้องครับ ความผูกพันเนี่ย มันไม่ใช่ช่วงเวลาสั้นๆไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ว่ามีใครเอาผลประโยชน์มาล่อเรา มีอะไรเป็นสิ่งตอบแทน แต่เป็นความรู้สึกที่มาจากใจ ที่ถึงใจและก็แลกกับใจของพี่น้องประชาชน นี่คือความภูมิใจที่สุดของผมอีกข้อหนึ่งครับ ผมจึงอยากกลับเรียนว่าเราอาจจะไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่นับจากนี้เรารู้จักกันเป็นการส่วนรวมแล้ว ถ้าพี่น้อง จากนี้ไปเจอกันที่ไหน ก็ถือว่าเราเป็นครอบครัว ราชดำเนินด้วยกัน มันอาจจะไม่ยิ่งใหญ่ในแง่ว่า มีความสัมพันธ์ผูกพันใกล้ชิดใดๆไม่สำคัญหรอกครับ แต่มันยิ่งใหญ่ในแง่ของประวัติศาสตร์ ผมดีใจที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะดีใจที่ผมสามารถที่จะบอกลูกหลานอย่างไม่อายว่า วันที่เกิดวิกฤตในบ้านเมืองเนี่ย ผมได้ต่อสู้ เพื่อปกป้องสิ่งที่รักที่สุด ก็คือลูก เพื่อให้เขาได้มีอนาคตที่สดใส ไม่ต้องอยู่เป็นขี้ข้าตลอดไปครับพี่น้อง แม้ว่าใครจะไม่เข้าใจ แต่ผมสำนึกสิ่งเหล่านี้อยู่ในใจผมเสมอ การทำความดีอ่ะ มันไม่จำเป็นต้อง ให้คนรับรู้เยอะแยะครับ มันไม่ต้องอวดไม่ต้องประกาศ แต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ แล้วมันก็จะล้นออกมาเอง จนคนรับรู้ได้ จะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นเป็นเรื่องของท่าน หรือเรื่องของคนที่คิดต่างไม่เป็นไร แต่ผมต้องมีศรัทธาในตัวเอง ต้องมีความเชื่อในตัวเอง ว่าเรายังทำความดีเพื่อความดีได้ และนี่คือความภูมิใจสูงสุดในชีวิตของผมอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ ผมจึงถือว่าเวทีนี้เป็นเวทีแห่งเกียรติยศครับ พี่น้องอยู่บนถนน นอน พัก อยู่ด้วยกัน นี่คือเวทีแห่งเกียรติยศครับ เพราะว่าการต่อสู้บนท้องถนนแบบนี้เป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดิน พี่น้องเอาร่างของพี่น้องทับแผ่นดินไว้ ปกป้องแผ่นดินไว้ ซึ่งเป็นการเสียสละอย่างสูงสุด เพราะเอาสิ่งที่รักที่สุดคือชีวิตของเรา มาต่อสู้มาปกป้อง กับสิ่งที่สูงสุดก็คือแผ่นดินของเรา ถ้าไม่มีชาติก็ไม่มีคนไทย ถ้าคนไทยไม่ปกป้องชาติ คงไม่มีเขมรไหนมาช่วยปกป้องชาติไทยใช่ไหมครับพี่น้องครับ อ่ะเป็นว่าผมขอบคุณครับที่พี่น้องได้ทนรับฟัง ผมก็มีความรู้สึกอัดอั้นตันใจว่าผมอยากจะต่อสู้ให้ได้ชัยชนะเหมือนกับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าเราไม่อดทน ซึ่งมันอีกแค่ไม่กี่ก้าวไม่กี่วันเงี้ย เราไม่ออกมากันเยอะๆ ไม่ทำให้เกิดผลกระทบจนเป็นการบีบคั้นบังคับให้รัฐบาลต้อง ยอมลาออก ให้คนชั่วทั้งหลายต้องยอมลาออก เพราะความชั่วที่คุณทำเนี่ยมันสำเร็จแล้ว สิ่งที่เราทำและต่อสู้มามันก็จะสูญเปล่า อีกนิดเดียวครับพี่น้อง เรามาสู้กันนะครับ มาช่วยกันนะครับ ต่อสู้กับความชั่วร้าย แล้วก็ไล่มันออกจากแผ่นดินไทยครับ เอาละครับ ผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะครับ ที่จะมาช่วยอ่านกวีในค่ำคืนนี้ ต้นอุ่นเรือนครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณต้นนะครับ คุณต้นนะครับ ซึ่งเป็น ทนายความอาชีพเป็นทนายความ แต่ว่าก็มีความรักในเรื่องบทกวี ก็เอากวีดีๆมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
เชิญครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยังอยู่กันใช่ไหมครับโอเคยังมีเสียงนกหวีดเสียงมือตบนะครับ ก็ขอสวัสดีเป็นภาษาใต้นิดหนึ่งนะครับ
ครับเชิญครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ยังอยู่ไหม รับเรายัง ครับ แล้ว พ่อแม่ทางอีสานอยู่ไหมใครมาทางอีสานโอ้พยายามพูดอีสานนะฮะ
ว่าวอีสานว่าวอีสาน
ว่าอีสาน รับแล้วบอ ชาวเหนือชาวเหนือเป็นอย่าง
อายุ ครับ
โอเคครับก็วันนี้นะครับ เนื้อหาหนักๆหรือเบาๆก็พูดกันมาเยอะนะครับแล้วก็อย่างที่คุณอี้พูดเรามาต่อสู้กับความถูกต้องความชอบธรรมนะครับ
ครับ เพื่อความถูกต้องความชอบธรรมครับ
ครับแล้วก็มันเป็นประเด็นปัญหาของเมืองไทยอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับที่คนเราเนี่ย จะมองเรื่องความถูกต้องกับความถูกใจเนี่ยสับสน
ครับ
กันไปมาบางคนมองว่าความถูกต้องเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องสนใจมากนักเอาความถูกใจเป็นหลักความถูกใจนั้นก็สะท้อนมาจากเสียงเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ถ้าคน ส่วนใหญ่ถูกใจแบบนี้แม้ไม่ชอบธรรมก็นั่นแหละคือความชอบธรรมในแบบของเขานะครับผมก็เลยแต่งกลอนเพื่อแยกแยะว่าความถูกต้องกับความถูกใจนั้นมันมีข้อพิจารณาอย่างไรนะครับ
ครับครับ เชิญครับ
ก็ เพื่อจะให้ ถามต่อสังคมนะครับว่าประเทศนี้นะครับจะอยู่กับความถูกต้องนะครับหรือกับความถูกใจนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ ถูกต้องของส่วนรวมมีจุดร่วมความชอบธรรม ถูกใจย่อมไม่ซ้ำแล้วแต่คำใครนิยาม ถูกต้องมองเห็นง่ายใช้เหตุผลคนไม่หยาม ถูกใจอาจต่ำทรามเพราะทำตามความเชื่อตน ถูกต้องพิสูจน์ได้ยอมรับง่ายไม่ต้องทน ถูกใจอาจต้องบ่นเพราะต่างคนเห็นต่างกัน ถูกต้องการผันไปมิสูญหายคงแม่นมั่น ถูกใจพ้นยุคผ่านตนไม่สนชนไม่แล ถามท่านพี่น้องไทยควรยึดมั่นสิ่งใดแน่ ถูกต้องเที่ยงธรรมแท้หรือถูกใจในสิ่งกลวง ถูกหลอกเกิดขึ้นได้หากถูกใจในคำลวง ถูกต้องเพื่อทั้งปวงต้องไม่ห่วงแต่พวกตน ถูกหรือประชาธิปไตยเพียงเลือกตั้งอื่นไม่สน ถูกหรือทุบตีคนขนตำรวจหวดสร้างชื่อ ถูกเสี้ยมสร้างวุ่นวายเยี่ยงทาสนายเงินนับถือ ถูกผิดชอบมัดมือ อ้างพวกมากหามลากไป นะครับ
นี่คือก่อนครับ
ก็เป็น ความถูกต้องกับความถูกใจ
ตบมือดังๆให้กับคุณต้นอุ่นเรือนนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับอ่ะมีสักอันสองอันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้สรุปตรงนี้
ครับผม ได้ครับ
ขออนุญาตดับไฟกันสักครู่นะฮะเพื่อจะปรับไฟนะครับให้กับ
ครับ
ทางทีมงานนะครับก็แจ้งมานะครับผมจะนับ5ถึง1นะครับเพื่อปรับไฟทุกท่านคงทราบอยู่แล้วดึกๆก็ต้องมีการปรับเพื่อเตรียมไว้ใช้พรุ่งนี้นะครับ5 4 3 2 1
4
นะครับ เรียบร้อยครับ กลับมาเหมือนเดิมอ่ะก่อนนี้ผมช่วยอ่านนะฮะเขาบอกว่าอย่าให้การโกงกลายเป็นวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น
ครับ ครับเพราะว่าไหนๆเราจะปฏิรูปกันแล้วนะฮะ
แล้วก็มีภาพอดีตนายกทักษิณนะฮะยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะแล้วก็พานทองแท้ที่มีพาดหัวข่าวว่าทักษิณพูดไม่ออกพานทองแท้พกโพยเข้าสอบจากคมชัดลึกนะฮะเขาบอกว่าหากโกงแล้วแบ่งค่าไม่ขอด่าแต่กล้าชมนี่คือค่านิยมที่สั่งสมทำร้ายไหมทำร้ายไทย กระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดต่อมาย่อมเพี้ยนไป เหตุผลควรเปลี่ยนใหม่โกงไม่ได้แม้บาทเดียว เริ่มต้นที่ตัวเราเรื่องเบาๆการควรเฉลียว โดนด่านในย่านเปลี่ยวงดสินบนให้คนจับ แบงค์ร้อยหรือ50ควรชั่งใจให้ระงับ เริ่มต้นของผลลัพธ์การทำดีเริ่มที่ตน อย่ายอมแซงเป็นโง่เห็นทนโทษแต่ยอมทน เลือกตั้งกันหลายหนใครซื้อเสียงอย่าเพียงเฉย กล้าบอกกูไม่รับไปให้ไกลต่างจากเคย ร้องเรียนเพียงเฉลย เพื่อสั่งสอนต้อนให้จน อย่ามัวเห็นแก่ได้ชาติบรรลัยกูไม่สน หลงรักตามมืดมนจนไม่รู้หมู่หรือจ่า จงมองอย่างเป็นกลาง ไม่เชื่อเพียงเขาเล่ามา เสพข่าวใช้ปัญญาดูหลายช่องกรองข้อมูลครับพี่น้องครับ
ครับก็จะอีกสักสองกลอนนะครับ
เชิญฮะ
เมื่อกี้จบลงท้ายด้วยสื่อนะครับไหนๆเราจะปฏิรูปแล้วก็บนเวทีนี้ก็พูดกันมาเยอะว่าสื่อบ้านเราเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปด้วยนะครับก็มีข้อสังเกตว่าบ้านเรานะครับถ้าสังเกตดูเดี๋ยวนี้ละครนะครับเมื่อก่อนมันหลังข่าวนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันลามถึงก่อนข่าวหัวค่ำ จบข่าวแล้วก็ละครต่อรายการดีๆรายการเยาวชนรายการให้ความรู้ดันไปอยู่ตอนตี 3ตี 4ตี 5แล
รายการเราใช่ไหม้
วเด็กๆที่ไหนจะได้ดูนะฮะรายการให้ความรู้สารคดีต่างๆจะดึกมากสังเกตดูนะฮะ
ครับ ครับ
รายการพวกนี้จะอยู่หลังเที่ยงคืนขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็แต่งกลอนขึ้นมาเพื่อว่าสื่อเนี่ยสะท้อนคนในชาติ
เชิญครับ
ครับผมเพื่อไม่เสียเวลานะครับ กระจกเงาเฝ้าสะท้อนย้อนสังคมให้นิยมคุณธรรมสิ่งล้ำค่าหรือหลงไหลได้ปลื้มเพียงเงินตรา สื่อนำพาสังคมไทยแค่ไหนกัน สื่อเอียงข้างแอบถือหางบางนายทุน สื่อชอบจุ้นต้นไม้แปลกแทรกขบขัน ช่องไหนเดี๋ยวคิดดูเองนะฮะสื่อเรื่องผีความลี้ลับตีแผ่มัน สื่อขยันเต้าข่าวโม้โชวาที สื่อเสาะแสเรื่องเย้าแหย่แต่ดารา สื่อเรื่องยากไม่ค้นหาเบือนหน้าหนี สื่อความจริงเพียงบางเสี้ยวปีทั้งปี สื่อเช่นนี้มีทั่วไปหลายปีมา จะโทษสื่อแต่ฝ่ายเดียวอาจไม่ได้ ก็เพราะใครที่ชอบใจให้คุณค่า เปลี่ยนตัวเองอีกสักพัก สื่อตามมา นะฮะ สนปัญญา สนปัญญาย่อมดีกว่าบ้าบันเทิงนะครับ ก็คือการที่จะเปลี่ยนสื่อบางทีเราต้องปรับพฤติกรรมตัวเราเองด้วยเพราะว่าสื่อเขาเน้นธุรกิจ
ใช่เพราะ ใช่สื่อบ้านเรานี่ให้แต่เรื่องบันเทิงคนไทยก็ชอบด้วยนะฮะเรื่องบันเทิง อ่ะมา
ครับ
จะได้ไม่รบกวนเวลาเดี๋ยวพี่น้องก็จะมีเรื่องอื่นต่อมาด้วยมาเรื่องอะไรครับขอแรงคนกรุงเทพ
ไม่รบกวนเวลา ครับ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยขอแรงคนกรุงเทพเพราะว่าถ้าเราจะ
ครับ
shutdown เพื่อ restart ประเทศไทยใหม่เนี่ยนะครับจะใช้แรงเฉพาะคนต่างจังหวัดอาจจะไม่พอ
ครับ
นะครับก็ขอแรงคนกรุงเทพเถอะเข้ามาช่วยกันนะครับว่าถ้ามีสิทธิ์ลาก็ลาหรือว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้ได้มาร่วมนะครับต่อสู้กับพวกเรานะครับ ลองฟังดูนะครับเพราะกรุงเทพบ้านของเราอย่ารอเขาให้มาปิด ช่วยออกแรงคนละนิดร่วมกันปิดโดยทั่วกัน น่าเห็นใจคนต่างถิ่นโถมทวินมิพรึงพรั่น รักบ้านเมือง เรื่องบากบั่นแม้เหนื่อยล้าหาน้อยคน แค่ลางานตามสิทธิ์มีเพราะปีนี้เพิ่งเริ่มต้น เพื่อออกมาร่วมถนนไล่คนชั่วทั่วทั้งผอง อำนาจรัฐยึดคืนมาไล่ขี้ข้าเหล่าหาครองเสียงนกหวีดจะกรีดนองสารแซ่ซ้องก้องแผ่นดิน ออกมาน้อยศึกยืดเยื้อศูนย์ความเชื่อไล่ราคินแรงศรัทธาท้าทมินทาสทักษิณต้องสิ้นไป แม้ไม่เห็นเส้นขอบฟ้าเราจะฝ่าผสานใจ 13 นี้ศึกสุดท้ายไม่ชนะไม่ละเมืองครับพี่น้อง
ขอบคุณมากครับคุณต้น
ครับผมก็รบกวนเวลาเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวอยู่ด้วยกันก่อนแล้วผมก็จะทิ้งท้ายตรงนี้นะครับพี่น้องครับ ไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะลำบาก ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่รักสุขเกลียดทุกข์รักความสบายแต่ความสบายนั้นถ้านำมาสู่ความลำบากในอนาคตถ้าคนที่มีสติปัญญาแล้วก็มองการไกลเป็นเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราไม่ต่อสู้กับระบอบทักษิณ เราไม่ต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีขึ้นไม่ต่อสู้เพื่อปฏิรูปประเทศไทยเราก็จะย่ำอยู่กับ ซากปรักหักพังที่เกิดจากการโกงกินไม่จบสิ้น การโกงกินไม่ว่าพรรคการเมืองไหนจะเป็นใครก็แล้วแต่ทำไม่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าเรื่องยอมรับว่าไอ้นี่พรรคนั้นโกงเหมือนกันพรรคนี้ก็โกงเหมือนกันไอ้คนนี้ก็โกงเหมือนกันไม่ถูกครับ เราต้องช่วยกันยืนยัน ว่าสิ่งที่ระบอบทักษิณในยุคที่ผ่านมาพยายามทำคือ บอกว่าโกงแล้วก็ล้างผิดเขาจับได้ว่าโกงแล้วบอกไม่เป็นไรได้ผลประโยชน์แล้วก็ล้างผิดกันไปเจ้ากันไปเลิกลากันไปเพราะให้ผลประโยชน์ไปได้อย่างนี้ไม่ถูกและสิ่งที่คุณต้นได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้มันมีนัยสำคัญมากคือว่าบ้านเราเนี่ยถ้าไม่เสพติด บันเทิง
ใช่ครับ
อย่างลุ่มหลงเนี่ยเราก็จะไม่มีโอกาสเราก็จะจมอยู่กับความบันเทิงอย่างเดียวโดยไม่สนใจว่าบ้านเมืองจะเป็นอย่างไร แล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่าการมาออกมาต่อสู้เพื่อบ้านเมืองนั้นเป็นเรื่องการเมือง
อืมใช่
มันเป็นเลือกข้างเลือกขั้วอยู่เป็นกลางๆดีกว่า
ครับ
บางคนคิดว่ากลางๆนี่คือเขาเรียกอยู่กันกลวง
อย่างแบบกลวง
กลวงนะคือว่า
บางทีก็แอบนะฮะแอบแต่
ไม่กล้าแสดงออกเพราะว่ากลัวจะเสียงานกลัวจะมีผลกระทบผมเข้าใจเพราะผมเคยเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมาก่อนมีผลกระทบครับ อาจจะงานอาจจะน้อยลง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ผมยอมเลือก เพราะยอมแลกเพราะคิดว่าถ้าเราไม่แลกเนี่ย เราคิดว่าตัวตนเราสุขสบายคนเดียวในขณะที่มองไปสังคมฟอนเฟะพี่น้องประชาชนออกมาต่อสู้กันมากมายเพื่อปกป้องความถูกต้องแล้วเราจะอยู่ตรงไหนต่อเรามีบ้านหลังใหญ่มีรถหรูขับหรือมีเงินทองมากมายแต่เราไม่มีที่ยืนบนสังคมเพราะว่าเราเห็นแก่ตัว เราคิดแต่ว่าเอาตัวเองรอดคนเดียวคนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างมันในที่สุดเราจะไม่มีที่อยู่ต่อให้มีบ้านหลังใหญ่ก็อยู่อย่างไม่มีความสุขสงบมีรถก็ขับไปก็ถูกเขาประณามตำหนิว่าไอ้นี่มันคนเห็นแก่ตัว
ครับ อืม ใช่ครับ
หมดเวลาเห็นแก่ตัว นะฮะคอร์รัปชันกลัวที่สุดคือความ สิ่งที่หล่อเลี้ยงคอร์รัปชันที่ดีที่สุดก็คือ ความเห็นแก่ตัวคอร์รัปชันกลัวที่สุดคือความกล้าหาญในการแสดงออกวันนี้ก็หวังใจว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะนำไปสู่การปฏิรูปประเทศเป็นปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปสื่อปฏิรูปโครงสร้างอำนาจนะครับซึ่งสิ่งที่ท่านกำนันก็พยายามเล่าให้พี่น้องฟังตลอดเวลานั้นเยอะมากทีเดียว
อืมครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยสนใจเรื่องคุณธรรมจริยธรรมที่สุดครับต้นฮะ
ครับ
เพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันและอยู่รอดได้
ครับ
ก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับคุณต้นมีอะไรอยากฝากพี่น้องประชาชนครับ
ครับก็ขอเสริมคุณอี้นะครับก็ศีลธรรมหรือว่าคุณธรรมมันจะเริ่มต้นได้ก็ควรจะส่งเสริมตั้งแต่ เยาวชนนะครับก็ทำให้ผมพูดขึ้นมาก็เป็นครั้งที่สองแล้วแหละว่า ตามปัจฉิมโอวาทของท่านพุทธทาสนะครับศีลธรรมของเยาวชนคือสันติภาพของโลกครับ เราจะไม่เห็นเด็กแว้นเราจะไม่เห็นเด็กด่าทอเล่นเกมทางเน็ตทั้งวันไม่สนใจ ทำงานช่วยพ่อแม่อะไรมันก็เป็นตัวอย่างของอันนี้ครับศีลธรรมเบื้องต้นพื้นฐานที่พ่อแม่ควรจะสั่งสมและก็สอนลูกนะครับ ก็เริ่มต้นที่เยาวชน
ครับ
ครับ
ศีลธรรมของยุวชนคือสันติภาพโลกด้วยครับวันนี้ผมแทนคุณและก็คุณต้นอุ่นเรือนนะครับก็ขอบคุณพี่น้องมวลมหาประชาชนที่ให้โอกาสพวกเราครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ